สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ก็จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนเถื่อน นะ พูดถึงปืนเถื่อนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสังคมนะครับของทุกประเทศประเทศไทยนะครับหรือว่าประเทศไหนๆทั่วโลกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทางภาครัฐเนี่ยต้องให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาดูแลควบคุมอย่างเข้มงวดจริงจังแต่ก็เหมือนกับว่ามันจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเกี่ยวกับปืนเถื่อนนะครับอย่างที่ทราบกันมานะตั้งแต่สมัยอดีตจนกระทั่งถึงณปัจจุบันและก็มองไปถึงอนาคตนะผมว่าปืนเถื่อนเนี่ยมันก็ยังคงนะครับอยู่คู่กับสังคมไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหนๆเนี่ยนะต่อๆไปนะครับอาจจะไม่สามารถที่จะปราบปรามให้หมดสิ้นเพราะอะไร นะเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ก็จะพูดคุยนะครับประเด็นนี้แบบเจาะลึกลงไปให้ฟังกันนะ พูดถึงนะครับเรื่องของ นิสัยของคนเรานะครับทั่วไปเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่มีใครที่ไม่อยากเป็นคนไม่ดีไม่มีใครที่อยากจะครอบครองนะครับสิ่งผิดกฎหมายนะเหมือนกับปืนเถื่อนนะครับปืนเถื่อนด้วยมนุษย์เราทั่วไปเนี่ยก็อยากจะครอบครองนะครับสิ่งที่ถูกต้องนะสามารถที่จะพูดคุยเปิดเผยแล้วก็มีความสบายใจแต่คนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยก็อาจจะถือครองนะครับสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยด้วยภาวะความจำเป็นต้องบอกว่าบางกลุ่มแต่ก็แน่นอนนะครับว่าประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในการพูดคุยก็ต้องระมัดระวังนะผมกำลังจะพูดนะครับว่าบางคนเนี่ยเป็นภาวะความจำเป็นความจำยอมแต่ก็อาจจะถูกมองว่าอันนี้คือข้ออ้างในการที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะครับในวันนี้ซึ่งอาวุธปืนนะครับผมเนี่ยมีครอบครองอยู่หนึ่งกระบอกนะครับที่เป็นปืนหักลำไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดปีสองห้าหนึ่งแปดนะกระบอกนี้นะครับ นี่ นำปืนออกมาทุกครั้งนะครับตรวจสอบความปลอดภัย เป็นขนาดสิบสองเกจนะครับลูกซองเบอร์สิบสองนะปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้นะ ย้อนไปเนี่ยในสมัยก่อนนะครับเจ้ากระบอกนี้ถือว่าเป็นปืนเถื่อนกระบอกหนึ่ง นะย้อนไปนะครับในสมัยนั้นแต่ก็ด้วยนะครับนโยบายของทางภาครัฐท่านก็เปิดให้ขึ้นทะเบียนนะครับสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยให้ขึ้นทะเบียนนะครับกระบอกนี้ก็ถูกขึ้นทะเบียนนะครับราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบแปดถึงสิบเก้า นะฮะโดยประมาณนะครับถือว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะผมก็มีครอบครองไว้กระบอกหนึ่งนะครับเผื่อได้พูดคุยกันนะ ทีนี้นะครับก็ย้อนกลับไปนะครับที่เรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่มีภาวะความจำเป็นนะครับสิ่งที่บอกว่าจำเป็นเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของ การถูกบังคับให้ถือครองปืนเถื่อนนะครับจากสิ่งแวดล้อมนะบางอย่าง หรือบางคนนะครับก็เป็นภาวะจำยอมนะจะต้องมีการหาเลี้ยงชีพนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าประเด็นเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนนะมันคือข้ออ้างของอีกกลุ่มหนึ่งทีนี้มาดูนะครับนิยามของคำว่าปืนเถื่อนก่อนอาจจะมองได้เป็นสองกลุ่มนะครับดังต่อไปนี้กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของปืนดัดแปลงต่างๆนะไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรในการดัดแปลงก็ถือว่าเป็นปืนเถื่อนทั้งหมดนะถ้าเผื่อว่าสามารถที่จะส่งนะครับเรื่องของหัวกระสุนเนี่ยออกไปได้ถือว่าอันนั้นนะคือปืนเถื่อนนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะที่นิยมกันก็คือปืน ปืนดัดแปลงนะครับผมไม่อยากจะพาดพิงนะครับถึงวงการนะครับในวงการหนึ่งนะซึ่งก็เอามาดัดแปลงกันนะครับหรือแม้แต่ นะครับพวกท่อแป๊บนะผมถือมาเนี่ย แบบนี้นะครับขอให้คนที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของช่างนะเครื่องมือช่างเนี่ยก็สามารถที่จะดัดแปลงนะครับพวกเนี่ยเป็นอาวุธปืนได้กลุ่มนี้คือปืนเถื่อนนะครับกลุ่มแรกอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มของปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะฮะแต่ว่าถูกขโมยจากนั้นเนี่ยก็ถูกทำการลบเลขนะครับสมมติว่าปืนกระบอกนี้นะผมครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วันดีคืนดีนะครับปรากฏว่าถูกโจรเนี่ยขึ้นบ้านโจรก็หยิบนะครับปืนกระบอกเนี่ยติดมือไปจากนั้นก็ไปตะไบนะครับก็คือไปถูพวกเลขต่างๆนะครับที่เป็นการระบุตัวตนนะครับของปืนกระบอกนี้นะถูออกไปนะครับปืนกระบอกนี้จะกลายเป็นปืนเถื่อนโดยทันทีนะก็จะมีสองกลุ่มนะครับในเรื่องของปืนเถื่อนนะคำถามต่อมาถามว่าทำไมปืนเถื่อนเนี่ยจึงเป็นที่นิยมนะเรียกว่าแพร่หลายในกลุ่มของคนที่อยากจะครอบครองปืนสักกระบอกหนึ่งนะคำตอบนะครับมีอยู่หลายข้อมากอันที่หนึ่งก็คือปืนเถื่อนจะไม่ต้องมีการขออนุญาตใดๆนะครับสมมติว่าอันนี้คือปืนนะ ผมก็สามารถที่จะไปหาในตลาดมืดได้นะครับไม่ต้องมีการขออนุญาตไม่ต้องใช้เอกสารหลักฐานใดๆนะใบรับรองความประพฤติรับรองเงินเดือนนะครับทุกอย่างเนี่ยไม่ต้อง นะไม่ต้องอันที่หนึ่งนะครับในข้อที่สองนี่ก็คือเรื่องของราคาของปืนเถื่อนถ้าเผื่อว่าเทียบนะครับในปืนถูกกฎหมาย กระบอกหนึ่งนะครับปืนสั้นแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทภาคประชาชนนะครับขออนุญาตตามขั้นตอนปกติอันนี้ แปดหมื่น แต่ปืนเถื่อนเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆนะครับกระบอกหนึ่งไม่เกินนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทลงมาสามารถหาซื้อได้นะอันที่สองคือเรื่องของราคาที่ ไม่แพง นะ ต่อไปนะครับข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยถ้าเผื่อว่าได้นำปืนนะครับกระบอกนั้นที่เป็นปืนเถื่อนเนี่ยใช้นะครับในการก่อเหตุก็คือกลุ่มพวกอันธพาลนะครับหรือว่าพวกโจรผู้ร้ายใช้แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะโยนปืนทิ้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียดายตัวปืนมากเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงมาก นะอันนี้ข้อที่สามใช้แล้วทิ้งเลยนะครับเพราะในข้อสามเนี่ยมันก็เลยจะเชื่อมโยงนะครับว่าคนที่ครอบครองปืนเถื่อนเนี่ยส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ดี นะต้องพูดอย่างนั้นนะครับแล้วก็ต้องขออภัยนะครับบางคนที่ถือครองปืนเถื่อนแต่ก็เป็นคนดีนะมีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับเป็นเช่นนั้นนะประเด็นต่อมานะครับถามว่าไอ้เจ้าปืนเถื่อนเนี่ยจะหาซื้อได้อย่างไรซึ่งประเด็นนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแต่ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ในตลาดมืดนะถ้าเผื่อว่ารู้จักพรรคพวกต่างๆนะเป็นการส่งต่อทอดกันนะครับก็คือ นะวิธีการบางอย่างนะครับสามารถที่จะหามาได้อันนี้มีจริงนะครับมีจริงประเด็นคำถามต่อมานะครับถามว่าทำไมปืนเถื่อนเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะปราบปรามให้หมดสิ้นจากสังคมได้ นะไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะอะไร นะ อันนี้มีคำตอบอยู่นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้คนที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยคิดจะทำ นะปืนเถื่อนขึ้นมาสักกระบอกหนึ่ง เขาก็จะสามารถดัดแปลงสิ่งรอบตัวทุกอย่าง นะต้องบอกว่าดัดแปลงสิ่งรอบตัวทุกอย่างที่สามารถ ส่งไอ้เจ้าหัวกระสุนเนี่ยออกไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ นะครับอะไรก็ทำได้นะจึงเป็นคำตอบว่าจะปราบเท่าไหร่ก็จะไม่หมดไป จะไม่มีวันหมดไปเด็ดขาดนะครับท่อแป๊บนะครับหรือจะเป็นไอ้พวกเนี่ยอะไรเงี้ยถามว่า มันรูปทรงเนี่ยเหมือนปืนไหม คำตอบคือไม่ไม่เหมือนนะครับไม่ใช่แต่ถามว่าเอาไปทำเป็นอาวุธปืนได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับไม่เฉพาะจะเป็นอันนี้นะครับอะไรก็ได้นะครับสามารถที่จะดัดแปลงได้หมด จึงเป็นคำตอบว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ นะฮะอาวุธปืนเถื่อนก็ยังคงมีอยู่ตลอดไป นะฮะ พูดแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเจ็บจี๊ดนะแทงใจดำแต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆอันนี้จากมุมมองส่วนตัวของผมนะครับไม่ว่ายังไงก็ไม่หมดไปนะครับแต่จะทำอย่างไรให้มันลดน้อยลงจะทำอย่างไรอันนี้น่าสนใจนะครับผมก็มองว่านะในเรื่องของบทลงโทษนะยกขึ้นมานะครับขึ้นมาเลยว่าขอให้คนที่คิดจะทำสิ่งผิดกฎหมายมีบทลงโทษที่รุนแรง นะแล้วจริงจังลงโทษจริงจังรุนแรง นะจะเห็นนะครับถึงผลการกระทำของตัวเองนะเมื่อหลงผิดไปแล้วนะครับอันเนี้ยน่าจะช่วยได้ใช้คำว่าน่าจะช่วยได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยรู้จักยับยั้งชั่งใจเขาเรียกว่าฮิริโอตปะ ความเกรงกลัวต่อบาปความเกรงกลัวต่อการกระทำของตัวเองนะครับที่มันจะส่งผลให้ตัวเองเนี่ยได้รับความผิดขนาดนั้น ทิ้งท้ายนะครับในคลิปนี้เผอิญนะครับวันนี้ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์ของท่านเรวัตนะซึ่งท่านก็ถือได้ว่าเป็นบุคลากรเป็นปูชนียบุคคลแห่งวงการอาวุธปืนนะท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนะนักข่าวก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นอาวุธปืนนะว่ามีความคิดเห็นอย่างไร นะท่านก็ฝากนะครับถึงพวกเราผู้ซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็เป็นฝั่งของคนดีเคารพกฎกติกาของสังคมนะท่านก็บอกว่าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตกใจนะครับเกี่ยวกับนโยบายมาตรการควบคุมต่างๆไม่ได้กระทบต่อพวกเราแต่จะไปกระทบต่อคนที่ไม่ดี นะคนที่เป็นคนปกติสุจริตชนอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจได้ท่านฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะผมฟังแล้วก็ดีใจแล้วก็อุ่นใจนะครับที่มีท่านเนี่ยถือว่าเป็นกระบอกเสียงเป็นพลังเสียงที่ทรงคุณค่าแล้วก็ทรงพลังให้กับพวกเรานะครับผู้ซึ่งครอบครองปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะเอาใจช่วยนะครับท่านเรวัตในการให้สัมภาษณ์ทุกสื่อ นะเป็นเช่นนั้นนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการปราบปรามปืนเถื่อนนะครับหรือเกี่ยวข้องกับประเด็นที่ผมเนี่ยได้พูดไปก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับในคลิปนี้นะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ